นมแหนมได้นมแหนมนี่ละ กินสองครับครับ หนึ่งสอง ยา
เอาทำนี้ทำลูก
โอ้ เอากินแล้วบ่
ครับ
นี่ดิ
พูดหาแม่หน่อยเด้อ
มาสิครับมาสิครับ
ยินบอก
อ้าวพี่ได้เนี่ย
เอาทำนี้เลยลูก
ฟรี กินฟรี อ้าว
โอ้ยเฝ้าเถอะ
นี่ ไปแล้ว
เขาตากว้างพี่เขามาตรงมาเลย
รวยฮอดเพื่อนท่าน
โอ้ยมึงก็จะบอกหักขาเนี่ยมึงก็สู้ตายเลยเนาะ
พี่แล้วจำได้อยู่
ออกมาดิมากนี่เออ ออกมาละ
อ้าว
ย่างพี่ย่างเนี่ย
นี่นะ
เออออก
บอกไป
หักขา
ไอ้นอนตัวไหนนี่วะท่าน
ซื้อมือ ซื้อมือ
ดิ เสือกันเหรอวะ
ผมนี่อย่างชอบอะครับ
ยังวะ
เสือ
แขนมันบังตักกินน่ะ
เขาฮอนกินเลยเขาฮอนกินฮอตน่ะเออ
กินเนี่ยไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
กินฮอตกินแล้วยังขา
เออกินร้องแล้ว
กินสองเลยยิงสองเลยบ่ขาไหม
อันนี้ฮะ
ขาฮอตปุ่นตัวเอาฮอตน่ะเออกินสองตัว
เนี่ย เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นฮัดตัน ยอมไปน่ะ
ยอมเลยเนาะพี่
เอายิงโอ้ยจั่วเดิน
วันนี้พี่เสือไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ขาหายไปสองข้างแล้วเนี่ย
กินนี่นะครับ บ่ไหวบ่ไหวท่าน เอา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 ผู้ใดมาที่เดือนนะท่าน
เออ
ยีให้เอาแต่เดือนท่านเนาะ
คนก็รุ่มจีละเสือ
บ่ลุ่มละ อ่อนกัก เอากินพี่
เอา
มันมีคนช่วยเบิ่งบ่
มีซอยแล้วเนี่ยไม่ลวง
กิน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 
เอากินแล้วครับ
กินขึ้นเออ เออ เออ
เออไปย่างเขาฮอต
บ่ได้
ว่าได้อย่างไรเออ
ปุ่นเลย
เอาฮอดบ่ได้
กินเจ็ดกินแปดเออเข้าไปแม่งอนอ่ะเข้าไปแม่
บ่ต้องไปเออไปเข้าฮอตปุ่นเออ
เข้าไปแม่
เออเอา
เข้าฮอต
เออ
เขาฮอด อ้าว
เอาไปข้างวัดอีกโตมายังเออเดินตรงตรงไปเรื่อยๆ
งึกงัก งึกงัก เอาก็ซัว เกิดอะไรเนี่ยอาจารย์
ยังไง
เอ้ย
ไปก่อนยังไม่มีความสุข
เนี่ย ว่าใจร้าย เอาเห็ดเอาได้เห็ด
เออเออเออ
เออ ไปก่อนเนาะ
บ่เอายังบ่เอา
เส้นเส้นเส้น
ยังบ่เอายังบ่เอา
เส้นทันเอาไปนะง่ายจริงๆกู
เออ เออเอาไปโลดเอาไปโลด เอาไปโลด
ย่างมาเลยตัวนี้เออ
มาเอา
กินเออ
ไปเลยกักไว้พุ่นเออ
ไปเลย
เออ
เอาแม่สองบาทนี่ยิงยิง
คือบ่ต่อเมื่อ
ยิงยิง
บ่ยิง
กี้วะ
เอา
พี่แม่บักชั่วมึงเอ้ยเดี๋ยวนี้ยิงทางพุ่น
เออ
เจ
เออ
มึงยิงพุ่นแล้วกินพี่มึงได้เขาฮอตเนาะกินเลยแม่บาท
พ่อโตยัง
โอ้ยซื้อบื้อบักเก่งมึง
เนาะยังวะ
เขาที่เขากินพี่
เอา เอากินกัน
ไปกินเลย
ตัวนี้ยิงสองได้เขาฮอตเมื่อกี้นี่
เออ
ไหน
หนีไปเข้าฮอดบ่ดอกเฮา
ที่ว่าท่านแต่แล้ว
เออตรงไปเข้าฮอดอ่ะ
หนีออกนั่นล่ะ
เออ
กักไว้ก่อนเออ
เอาไปไหนบาทเนี่ย
จ้า
เอาบ่
เข้าไปพุ่นเออ
อืมไปใส่บาดเนี่ย
เอาในแม่ยิงสองนี่
เอาสองอาจารย์เอาไหม กินเนี่ยครับ
เออ
กิน
กินเนี่ยครับ
เออกินนั่นละหมากเศรษฐีญาติยัง
ไปเข้าฮอดพุ่น
ให้เขาไปโลดเออ
ไป
ให้เขาไปโลด
กล้าเขากินบ่แค่นั้นแล้วนั่น
เอาแม่ แม่ เอาของกินเลยพ่อ
เขากินเลยเขาจะไปใส่จับสองถือสองได้มึง เอามาจับนี่ถือสามเลยมึงฮอตเขามานี่เขากินนี่กินนี่กินนี่เนาะมึงอย่าไปเข้าได้ฮอตนั่น
เออ เออเออ
ย่างมาก่อนเออ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวบ่กินเหรอ
แดกดิ
เออ เออ
ไม่กินใช่ไหม
เออไม่กินใช่ไหมเออมาต่อย
แดกดิ
หนีมาพี่หนีให้เขากินเออ
ก้อนมา เออกินเข้า
แดกดิ
เขากินแล้วเขากิน
แม่งอนอ่ะเข้าแม่งอนอ่ะเข้าแม่
เข้าเลยบัดนี้เอ
เขากินเขากิน
งอนอ่ะ
มันกินตัวนี้
อ่า
กินแล้วนะพี่เหรอครับ
แดกดิ
กินนะกิน
แดก
เออ
อย่างมาเลยขาขาเออ
กินฟรีอีกตัวเหงาเอาเอาเอา
แดก เล่น
นี่แหละกันยังเขามา
เล่นหน่อมแหนมเล่นหน่อมแหนม
ไปเลยว่า
เออ
โอ้
ได้เปรียบอยู่ดอก
แดกอีก
เออ
แดกอีก
เออ
ชนะตาเดียวเลยละ
เออเป็นไงเออเงียบเลย
ตอนนี้ตอนนี้เกือบแล้ว
โอ้เบ่งว่าทิ่ม
เยอะ
ไป
เลยวะ
ก็ได้คิดอย่างได้ขึ้นไปมันผลกินแล้ว นั่นเดี๋ยวโอ้ยผลยังอีนี่แม่
เออ
มาอย่างนี้มาอย่างนี้
แดก
แดก
กูเห็นเหลี่ยมหรือยังเกือบตายเขาแล้วเนี่ย
เอาเอาทางเขาฮอตอ่ะ เอาเอาทางเขาฮอตอ่ะเอาบ่เขาวะ
เอาไปเอออย่า
เออเออเขาวะทางเขาฮอตอ่ะ
อย่าไปยัน
อย่า กิน
อืม
เอา
เอาไปใส่ไปใส่ก็กินอ่ะ
กิน
เออแกได้อยู่
โอ้ มาทำไม
ให้อายบ้านนาเรานวลน้อง
เอาเลยอาจารย์เขามานี่ละ
อ่า
หมากยางเราไม่อึดเลย
ไม่อึดไม่อยากเลย
ไปใส่
ไม่อึด จะมาจับหมากกูสิ
เออ
เออ
แม่งมันหนักก่อน เอา
โดนหน่อยก็ไม่ได้นะ
เอ้ยไม่ได้แล้วนะ
โอ้เมื่อกี้มันหลอกกินสามมันเลย
เออ
อู้อู้
เฮ้ยแดกเลยเหรอ
อู้ใส่ว่าอู้ใส่ว่าอู้ใส่ว่า
กินไปดิครับ ผมไม่ได้ว่าคุณเลยกินไปดิ โทรมาทำไมวะ
อืม
ผม
เอาเหรอ
เออ
ไปหมดแล้วสมองสมอง
เออ
เอ้ามึงแดกกูเลยเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ เขากินได้กินอ่ะ
ปั๊บ
อ้าวอ้าว
อย่าชี้อย่าชี้
โอ
อันนี้
้
เอ้าแดกดิครับ
เอาฮอตมัน
มันจะจับกินเราใช่ไหมนี่ไง
ฮอตตัวตัวไหนเนี่ย
นี่ไงฮอตตัวลมตัวเก่าๆ
คือโดนตัวเดียว
หายเลยหายเลยหายเลย
คือโดนตาเดียว
เอ้าโดนจะเป็นยังตาเดียวก็ได้
อืม
เอ้าบ่แม่นได้เปรียบบ่
เพื่อจะได้ ไปเข้าฮอตไป
เอารถ
ปล่อยมาเออล่ะเออ
เออ
อืม อืมวะปล่อยเขาเข้าวัดกับเป้าย่านไม่ได้เขาวัด อืม
หางอดความเว้ย
ไปใช้ไปใช้ไปใช้
มืดก่อน
ใส่งอด
เขาเหมือนที่เขาเหมือน
นี่บอกฮอตเนาะ
บอฮอตตัวพี่
อ๋อนึกว่าโดนขังนึกว่าฮอตโดนขัง
เออ
อันนี้ปึ๊บเรากินตับ ฮอตเท่าเหลือตัวใดวะ
นี่เด้
อ่าหายเลยแม่
บอที่ขาเขาไงเฮียนี่มันเวลาเขากินเท้ากินสองมันเหลือตัวนี้
มันกินสองขึ้นอ่ะท่าน
ก็กินขึ้นตัว
ฮะ
เข้ากินสองคน
โอ้ยสิบื้อปานนะ
เออไปของฮอตไปของฮอต
เออ เออไปคอยเบิดอะฮอตอ่ะ
อืม
มานี่
เฮ้ย
เฮ้ย หน้าตา
เฮ้ย จะร้องไห้เลย
เอามานี่
นี่ยังนั่น
มวยอาจารย์จับกินรถเบียงนี่แม่ฮอตแม่ไปจับกินรถเบียง
เออ เอาวะ เอาวะเอาวะ
นี่แม่ฮอตแม่จับกินตัวนี้รถเบียง
เอาวะ เอาวะ
ไปมาจับใส่ว่าเอาแล้ว
เอา
บ่แม่นจับตานี่แม่
เออ
เดี๋ยวแทบแล้ว
ได้ แล้ว
อ้าว
ไม่ไม่ไม่งอมันหมากมันเหลือกี่ตัว
เอาฮอตไปแลกกับเบี้ยเนี่ยนะ
เออว่ะ
สุดยอด
คาคาคาที่คาคาคา
อืม
กูคิดอยู่
ไปเขาฮอตอีกนี่
ก็ก็มานี่ก็มานี่จัด
เดินได้ตัวเดียวอยู่นั่นแหละไปเขาฮอตอีกเลยเดินได้แต่ฮอตอยู่นั่นแหละ
อืมโดยที่ขามันไม่ได้
อย่าออกได้บัตรตัวนี้ฮอตไม้มุมนี้ <laughs> โดนสามเลย
โอ้คือสี่เหลี่ยมหลายครับลงมาก่อน
อืม
อืม เหมือนโค้ด
ไป
แตก
ไป
เอ๊ะตั้มบาท
แท้ วัว
สองคน
แท้แดงไหน
มาเขาคืออะไรบ่เนี่ย
สำคัญแต่ว่าไปแลกหมากฮอสเขาว่างันเด้เอาหมอนแลกเบี้ยเด้
ที่ขา
หนีไปใส่
โอ้ยข่อยมาสิจงไว้
นี่ หนีไปใส่ก่อน
หนีหัวซุกหัวซุนแล้ว
นี่ดี
ขาทิม เอาเต้นเอาออกให้พร้อมนี่ นี่ นี่
โอ้ยยามแล้วเดี๋ยว
ไป
จับสายนี่ก็ออกไม่ได้แล้ว
เออ
ไป
สายนี้
ไป ไปเดียวบาทนี้
จะวิ่งไปวิ่งมา
เอาไป
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
เออ
เออมานี่
เอา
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 บ่มันเข้านี่แล้วเมื่อกี้
เอาแล้วมันยางมัน
เออเออเออ
บ่ได้บ่ได้
เอา
พี่โกง
เออ
ไอ้หยัง
เลย
เออ
วะ
โอ
อย่างว่าเสมอเสยเนาะ
้ เลี่ยม
เออ